ตอนร่มสีฟ้าใต้สายฝน ฝนเริ่มตกปรอยๆในป่าหอมหวาน กลิ่นดินเปียกและดอกไม้ที่ผลิบานกลางสายฝน ลอยอบอวลไปทั่ว เจ้าทากิคลานออกจากบ้านอย่างระมัดระวัง หอบใบไม้แห้งที่พับเป็นรูปหัวใจ เอาไว้ในเปลือกของเธอ เธอตั้งใจจะไปมอบให้คุณป้ากระแตที่อยู่ริมธารน้ำ เพราะได้ข่าวว่าแกนิดๆไม่สบาย แต่ฝนตกหนักกว่าที่คิด ละอองฝนเย็นเฉียบ ซัดลงมาเปียกเปลือกของเธอ จนเย็นชื้น ทากิกำลังจะหันกลับ แต่แล้ว พรึบ มีร่มสีฟ้าใสๆ บานอยู่เหนือหัวเธออย่างนุ่มนวล หนูทากิ อยู่นี่เอง เสียงนุ่มนวลนั้นเป็นของพี่เมคา แมลงเม่าที่มีปีกประพือแวววาว เขาถือร่มทำจากกลีบดอกไฮเดรนเยีย ผูกก้านไม้ไผ่เล็กๆ ขอบใจนะพี่เมคา หนูไม่รู้จะเดินไปต่อยังไงดีเลย ทากิอมยิ้มน้อยๆ อย่างเก้อเขิน ทั้งสองคลานและบินเคียงกันใต้ร่มเล็กๆ ท่ามกลางสายฝนพรำ ระหว่างทาง พวกเขาแวะช่วยแมงมุมตัวน้อยที่ใยโดนฝนชะ ช่วยกันถักใยใหม่ใต้ใบไม้ใหญ่ ทากิยังแบ่งใบไม้หัวใจให้แมงมุมตัวน้อยเอาไปทำผ้าห่มอีกด้วย จนมาถึงบ้านของคุณป้ากระแต คุณป้าดีใจจนตาเป็นประกายเมื่อเห็นทั้งสองมาถึง พวกเขาช่วยกันต้มน้ำขิงอุ่นๆ และแบ่งเค้กผลไม้ที่คุณป้าเก็บไว้ในตู้เย็นมานาน ฝนตกก็ไม่ได้แย่เสมอไปหรอกเนอะ ถ้าเรามีร่มดีๆ หรือเพื่อนดีๆ คลุมอยู่ข้างๆ ทากิยิ้มกว้าง เธอมองร่มสีฟ้าใสที่วางอยู่ข้างๆ และหัวใจของเธอก็รู้สึกอุ่นอย่างบอกไม่ถูก จดหมายบันทึกใต้เปลือกหอยของทากิ เขียนไว้คืนนั้น วันนี้ฉันได้เรียนรู้ว่า บางครั้งเราก็แค่ต้องมีใครสักคนที่เดินไปด้วยกัน แม้ในวันที่ฟ้าครึ้มเสมอ